มีหลักธรรมะสั้นๆนะ ที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้ นะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความตาย แต่ความตายนี้ถ้าเป็น ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับเนี่ย เมื่อกล่าวถึงความตายเนี่ยจะเป็นสิ่งที่น่ากลัว นะ เพราะว่าการตายจะทำให้ บุคคลนั้น ต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก จากบุคคลอันเป็นที่รัก นะแล้วก็จะไม่ทราบว่า หลังจากตายแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไร นะแต่ผู้ได้สดับแล้วเนี่ย นะเข้าใจแล้วเนี่ย จะไม่กลัวความตาย เพราะความตายมันเป็นธรรมชาติ มันเป็น จุดเริ่มต้นของการไปสู่ภพภูมิใหม่ นะตามอำนาจของกิเลสตัณหาที่ยังหลงเหลืออยู่ นะ ดังนั้น เรื่องหลังจากตายแล้วนั้น มันขึ้นอยู่กับเรื่องตอนที่ยังไม่ตาย หมายถึงอะไรหมายถึงว่า หลังจากกายแตกทำลายไปแล้วนั้นนะ จิตที่จะไปสู่ภพภูมิใหม่ได้อัตภาพใหม่นั้นขึ้นอยู่กับ นะเรื่องขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติ ในตอนที่ยังไม่ตาย นะถ้าตอนที่ยังไม่ตายนะมีแต่การสร้างนะ อกุศลธรรมสร้างบาปนะ เป็นสิ่งที่กระทำโดยที่เขาเรียกว่า ความชาชินเป็นอนุสัยนะ สิ่งนั้นนะจะเป็นเหตุให้นำไปสู่อบายภูมิทุคติวินิบาต แต่ถ้าก่อนตายนะมีแต่มีแต่การสร้างบุญสร้างกุศลนะก็จะนำพาไปสู่สุคติ นะ หรือบุคคลใดนะ มีการเจริญสติมีการเจริญสัมปชัญญะนะเพื่อรอคอยการตาย ที่ไปนะหลังจากกายที่แตกทำลายแล้ว ก็จะไปสู่ในภพภูมิที่ประเสริฐยิ่งยิ่งขึ้นนะตามที่พระศาสดาตรัสไว้ว่า พวกเธอทั้งหลายนะจงมีสติ มีสัมปชัญญะเพื่อรอคอยการตาย นี่คืออนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย ดังนั้น เรื่องหลังจากตายแล้วนั้นมันขึ้นอยู่กับเรื่องตอนที่ยังไม่ตาย ว่าเราได้ทำอะไรไว้ นะทำบาปหรือทำบุญ สร้างกุศลหรือสร้างอกุศล สิ่งเหล่านี้นะจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะเพื่อไปสู่ภพภูมิใหม่นะ ดังนั้นเรื่องของความตายไม่ใช่น่ากลัว น่ากลัวหลังจากตายไปแล้วจะไปสู่ภพภูมิไหนนะนรก เดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์หรือเทวดา นะ ดังนั้นทุกคนมีโอกาสที่จะเลือก ภพภูมิใหม่ได้นะขึ้นอยู่กับการปฏิบัติขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยที่ได้กระทำก่อนที่จะตายนะ นี่คือธรรมะสั้นๆที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ต่อไป และที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ